พอรู้ว่าพี่เชียร์ไม่มาไง พี่เดี่ยวเลยมาเชียร์แทน อ่ะคนต่อไปใครน้องก้าว
คนต่อไปนะคะขอเชิญ มารีน่ามารีน่าก็มาวันนี้ขอเสียงให้มารีน่าหน่อย
มารีนาสดานันท์ น้องมารีนาสดานันท์ น้องมารีนามานั่งมาใกล้พี่ดีกว่าค่ะ อย่าไปใกล้พี่เขาโอ๊ยโทษค่ะเห็นแล้วสวยมาก
เทียบกันไปเลยเทียบกันไปเลย ฉันมองมารีน่าฉันมองมารีน่าฉันเหมือนส่องกระจกเลยนะตอนแรก
เดี๋ยวกระจกแบบภาพซ้อน ภาพเลยคนต่อไปค่ะใคร
คนต่อไปนะคะขอเชิญป๊อปพิชพัฒน์ค่ะ
น้องปาพิชา วันนี้ขอดึงไว้ตรงนี้
อุ้ยทำไมเลือกกันได้ง่ายจัง
ฉันเอาหมดเลย
ดึงไปหมดทุกคนเลยฮะ
โอ๊ยเอาไม่ได้คนนี้เอา
จะเหลืออะไรไว้ให้ฉันบ้างเนี่ย
อ่ะคนสุดท้ายอ่ะยกให้
โอเคสุดท้ายของฉันแล้วเนาะ
ใช่
ฉันพูดเลยฉันพูดตรงนี้เลยว่าฉันทีมหม่ำ ฉันทีมหม่ำ
หม่ำไม่หม่ำ
มัมไม่มัม
หม่ำไม่หม่ำ
หม่ำไม่หม่ำใช่ไหมหม่ำโอ้ยอย่า
โอเคขอเชิญจีสุทธิรักษ์ค่ะ เดี๋ยวฝั่ง
เดี๋ยวไม่ใช่
นู้นค่ะฝั่งนู้น
บุกแล้วขาดไม่ได้คนสุดท้าย
ค่ะ
ขอเชิญพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะ
ขอเชิญพี่น้องค่ะ
เสียงกรี๊ดพี่น้อง เห็นไหมเสียงกรี๊ดไม่แพ้เต้ยนะคะ
ใช่
ครับอ่ะวันนี้เราภูมิใจมากที่ได้ต้อนรับทีมนักแสดงจากละครซีรีส์ชุด The Cupid ซ่อนรักกามเทพ ขอเชิญ
ถ้างั้นเรา นั่งชิวๆสัมภาษณ์คุยกันดีกว่าเรา
นั่งสนทนากันดีกว่านั่งคุยแบบสบายๆ
โอเคค่ะ
เชิญครับ ป๊อปไม่เหลือที่ให้พี่นั่งมั้งเลยเหรอ
นั่งเบียดๆก็ได้พี่เดี่ยวนั่งเบียดๆก็ได้นะ
ไม่ฉันรู้ว่าป๊อปว่าจะให้ฉันนั่งตัก เห็นไหมล่ะน่ารักที่สุดเลยวันนี้ ดูมีความฟินอ่ะวันนี้
โอเค เป็นของตัวเองคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ ก่อนมาขอบอกเลยขอบอกเลยว่าพี่ทำกันบ้านเยอะมาก เดี๋ยว
นี่อะไรอ่ะมีโพยด้วยอ่ะ
นี่มีโพยนี่จดทุกอย่าง จดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในซีรีส์ของเรา อ่ะเอาก่อนเลยว่า เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ฉุกละหุก เป็นพิธีกรจำเป็นค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก่อนเลยค่ะวันนี้ซ่อนรักกามเทพเสนอเป็นตอนจบคืนนี้ขอบอกเลยว่าทุกคนต้องให้สัญญากับพวกเรา เลิกงานแล้วกลับบ้านเลยนะคะอย่าไปแวะที่พันทิพย์อะไรเดอะมอลล์ไม่แวะนะคะ
ไม่เดี๋ยวฉันจะติดกล้องทุกคนเลยว่ากลับไปจริง
เดี๋ยว GPS เหรอ
จากไปจริงแล้วดูจริงหรือเปล่า
ใช่วันนี้เสนอเป็นตอนจบลุ้นกันเอาอันนี้เรามาถาม ทีมนักแสดงและพี่หน่องดีกว่าว่าลุ้นแค่ไหนวันนี้ น้องก้าวใหม่ให้พี่หน่องเลยค่ะ
ค่ะก็ทั้งทีมค่ะลุ้นกันทั้งทีม <laughs> ค่ะมันแป๊บเดียวค่ะมันจบแล้วอ่ะวันนี้ตอนจบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่2
ค่ะ
อาทิตย์เอง
พี่หน่องยืดให้เดียวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
พี่หน่องยืดให้ได้ไหมเดี๋ยวไปกรอให้ดู
ถามแฟนคลับว่าเขาอยากยืดไหม
ยืดไหมแฟนคลับ โอ้เห็นไหมครับพี่หน่องค่ะ แล้วมันจะลุ้นยังไงพี่หน่อง ตอนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ ตอนสุดท้ายจริงๆแล้วเรามีทั้งหมด8เรื่องใช่ไหมคะเรื่องนี้ถือว่า
ครับ
เป็นเรื่องที่ดราม่ามากที่สุดใน8เรื่อง หมายความว่าเราดูมาแล้ว6ตอนแต่ว่าตอนที่7เนี่ยมันพลาดไม่ได้เลยสักซีนเดียว ที่ปูมาทั้งหมดเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเข้มข้นสุดๆแล้วก็สำหรับละครที่มีความยาว7ตอนเนี่ยแล้วก็มันอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาแล้ววันเนี้ย
ครับ
เราตามมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโอ้โหคือ ทุกคนสุดฝีมือกันหมดเลยทั้งน้องเต้ยแล้วก็น้องเชียร์
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาที่ คุณอัดเราดีกว่าเนาะคุณอัดยังไงคืนนี้คะคุณอัด
ครับก็
คุณอาจจะโดนคุณแม่ยิงไหมคะคืนนี้ฉันไม่รู้ล่ะปืนจ่อแล้วอ่ะ
อ่า ยังไม่บอกดีกว่าครับ ให้ไปลุ้นดูในละครดีกว่าครับ เราจะเจออะไรที่มัน บทพิสูจน์ที่มันท้าทายมากกว่านั้นครับ เพื่อพิสูจน์ให้คุณแม่เขาเห็นว่าเรารักคุณรักออยจริง พิสูจน์ให้คุณยายเขาเห็นว่าเรารักออยจริงด้วยครับ
ยังต้องพิสูจน์กันอีก
ครับ
ยังต้องฝ่าฟัน
คือคุณแม่กับคุณยายออยเขามีปมไงครับ
ไม่เลิก
เราก็เลยแบบต้องพิสูจน์ว่าผู้ชายที่รัก
ค่ะ
จริงอ่ะมีอยู่จริง ครับ
อุ้ยมีจริงเต้ย คุณอาจคะไม่ต้องไปนู่นเลยในบ้านเนี่ยคุณแม่บอกได้เลยไม่ต้องพิสูจน์อะไรคุณแม่บอกเมื่อไหร่ได้เลย
ครับ
บอกแล้วคุณแม่บอกว่าถ้าเต้ยมาเนี่ยไป
ไปไหนครับ
คุณแม่เปิดบ้านเลยแม่พี่ อ่ะอุ้ยคุณหนุ่มนู้นดีกว่าเดี๋ยวสองคนนี้เก็บไว้ให้พี่
อ่าครับ
ครับ
ว่าไงคะจี เสียงอ่อน
คือ
ทำไมเสียงเป็นเสียงสองล่ะ
เสียจัง
ไม่ครับคือตอนเนี้ยก็จะได้ทุกคนก็จะได้เห็นว่าที่ปูมาทั้งหมดอย่างที่พี่หน่องบอกว่า มันเข้มข้นแค่ไหนครับแล้วก็จริงๆเรื่องราวของตอนสุดท้ายเนี่ยจะบอกชื่อเรื่องของตอนนี้ครับ ว่าความหมายของมันคืออะไรครับซ่อนรักกามเทพจะได้รู้ว่าทำไมกามเทพเชียร์เนี่ยถึงได้ซ่อนความรักเอาไว้ไม่กล้าบอกคุณแม่คุณยายสักทีครับวันนี้คือคำตอบของชื่อซีรีส์นี้ครับ
ซ่อนแล้วเรามีอะไรซ่อนไหมคะ
ซ่อนทุกอย่างเลยครับทั้งฐานะทั้งความจริง
อุ้ยตอบดีอ่ะ
เดี๋ยว นี่ไม่ได้ตอบอะไรเลยนะคะตอนเต้ยเดี๋ยวทำไมไม่ตบมือกัน อ๋อ นะสองคนนี้บ้าง ของน้องมารีน่าก่อนนะคะ
ค่ะ ก็นะคะอย่างที่พี่เต้ยบอกค่ะว่ามันมีบททดสอบเยอะมาก แล้วก็ บัวนะคะที่ก็ซ่อนความฉลาดเอาไว้หลายปี ตอนนี้ได้เผยมันออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อนความฉลาดหรือซ่อนความ
โอ๊ยอันนั้นไม่ได้ซ่อนค่ะเปิดเผยทั้งเรื่องเลยค่ะ นั่นแหละค่ะก็
ค่ะ
ทางครอบครัวของบัวเองคุณแม่เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พี่อาจด้วยก็อยากให้ทุกคน แบบว่าเป็นกำลังใจให้พี่อาจด้วยจริงๆค่ะอยากให้ตามดูเพราะว่าพี่อาจเขาทุ่มเทมากจริงๆ
แล้วเราล่ะคะ บัวน่ะ
เราก็ทำเขาไว้เยอะค่ะ
แหมล่ะ
เราก็ต้องแหมมาช่วยเขาด้วยใช่ก็ติดตามได้ว่าบัวจะ
ตอนท้ายนี้ถอดเปลือกปะคะ จะถอดเปลือกไหม
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะฟื้นตัวค่ะ
ถอดให้
อันนี้ก็ต้องติดตามค่ะว่าจะถอดให้หรือเปล่า
เอออุ้ยมาหาป๊อปดีกว่า แล้วป๊อปยังไงต่อคะถ้าพลาดบัวไม่เอาอะพี่เอานะ
อ้าว
ก็ สำหรับคืนนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ก็อยากฝาก ซ่อนรักกามเทพนะครับกำลังเข้มข้นแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ชื่นชอบและสนุกสนานนะครับที่ได้ดูแล้วก็ผมก็มีความรักที่ซ่อนไว้นะครับในเรื่องนี้ก็ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับลุ้นกันไปว่าคืนนี้จะเป็นยังไงครับขอบคุณครับ
ลง
ใจเย็นจีใจเย็นจี
เดี๋ยวจีแกไม่ได้มาเตะฉันนะ
จะไปช่วย
อุ้มอ่ะอุ้มอ่ะอาทิตย์ที่แล้วดูใช่ปะ อุ้มอ่ะเนี่ยคู่เนี้ยอุ้มอุ้ยจะว่าพอดูเสร็จแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นอุ้มอย่างฉันบ้างเลย อุ้ยอุ้มนะ มีความ เดี๋ยว
รู้สึกเหมือนแพ้ยังไง
ไม่มีอยู่ในสคริปต์ไม่มี ฟินแล้วแค่นี้แหละ
ปรากฏว่า
กลับบ้านได้เลยใช่ไหม
ให้แฟนคลับหรือว่ามาให้ตัวเองครับ
เหมือนต้องเช็คของก่อนว่างั้น
ใช่
โอเคค่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองขอถามพี่หน่องนิดนึงนะคะว่า เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่หน่องเลือกมาทำซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทำไมพี่หน่องถึงตัดสินใจทำซีรีส์ชุดนี้ขึ้นมาคะพี่หน่อง
ค่ะ
อ่ะ
จริงๆแล้วก็ ต้องขอบคุณช่อง 3 ก่อนนะคะเพราะว่า ก็ให้ความไว้วางใจนะคะให้ broadcast ผลิตทั้ง 8 เรื่องเลยซึ่งเป็นโจทย์ที่ใหญ่มากแล้วก็ ในการทำงานทั้ง 8 เรื่องเนี่ยต้องวางแผนงานนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคือสำคัญทุกส่วนสำคัญมากก็คือการ casting ตัวละครที่เหมาะสม ในทุกๆเรื่อง เรื่องนี้มีนักแสดงรวมกัน 8 เรื่องก็เป็นเกือบเป็นร้อยคน
พี่หน่องคะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
ขอทดสอบแฟนคลับดีกว่า 8 เรื่องมีอะไรบ้าง
อ้าวเริ่มจาก
คนไหนคนไหนคนแรกเลย
เริ่มจากเรื่องแรกเลย
เป็นแฟนคลับตัวจริง นี่
เอาเกาหัวเกาหัว
นี่นะคะใครตอบเรื่องแรกได้นี่ฉันให้อันนี้เลยเนี่ย Channel 3
เดี๋ยว เขาตอบกันแล้วพี่เดียวมีแผ่นเดียวจะแจกยังไง
นะมาตบฉัน คนไหนคะคนไหนไวกว่า น้องก้าวเลือก พี่เต้ยดีกว่าพี่เต้ยเลือก
ทำไมพี่โยนความ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวนับ3 2 1แล้วค่อยยกนะโอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเค3 2ยกค่ะ พี่เต้ยเลือกค่ะ
ฝั่งนี้นะ
เอ้ยจริงเหรอผมเป็นฝั่งฝั่งไหนผมเป็นฝั่ง
เอามาด้วยกันหรือเปล่า
ให้น้องมารีน่าเลือกดีกว่า
พี่โยนไหนออกที่มารีน่าค่ะ
หนูขอนับใหม่อีกรอบ
ได้ งั้นเดี๋ยวพี่นับให้แล้วหนูดูอีกรอบนะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะเอาใหม่นะคะ3 2ยกค่ะ พี่เสื้อขาวนะคะ
โปรเจกต์เสียงเลยค่ะคุณน้อง
โปรเจกต์เสียงอะค่ะ
ตอนแรกกำลังหาค่ะ
ใครแสดงบ้าง
พี่เต้ยจรินพรกับพี่บอยปกรณ์
ไม่ใช่เต้ยพงศกรใช่ไหมคะ
ถูกไหมคะพี่หน่อง
ถูกไหมคะพี่หน่อง
ถูกต้อง
ตอบมาเลยค่ะให้พี่หน่อง มอบให้ค่ะ
รู้สึกว่าคุ้มมากเลยตอบแค่เรื่องเดียวเอง แต่เรื่องมีอะไรบ้าง
เอาเรื่องที่7
คำถามต่อไปใช่ไหม
ใช่คำถามต่อไปเรื่องที่7
เรื่องที่7
เรื่องที่7
เราบอกคำถามไว้ให้เตรียมตัวเลย
ใช่
คำถามต่อไปเราจะแจกซีดีเหมือนกันเนาะ
ใช่คำถามที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่หน่องได้อธิบายต่อนะครับคำถามที่7เรื่องที่7เรื่องจัดไปปอ
ต่อไปงั้นเดี๋ยวให้พี่ป๊อปเลือกเนาะโอเคพร้อมไหมครับแฟนคลับ เรื่องที่7นะคะ3 2อ้าวอย่าเพิ่งยกเลยใจเย็นๆใจเย็นๆเราใจเย็นๆก่อน โอเค3 2ยกค่ะ พี่ป๊อปเชิญ
นู่นครับนู่นครับข้างหลังเลยฮะ
ข้างหลังสุดเลย
เฮ้ยมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ เอามีถามเพื่อน
กรรมเทพจำแรงค่ะ
ตอบค่ะ
กรรมเทพจำแรงอเล็กธีรเดชกับมาปางค่ะ
ผิดค่ะอเล็กธีรเดชเหรอ
ถูกแล้วพี่
ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นมุกนะครับ
ไม่มุกค่ะไม่มุก
ไปนึก
บอกแล้วให้นอนเยอะๆให้นอนเยอะ
เคนธีรเดช ถูกค่ะน้อง
ถูกต้องค่ะ
พี่อยากพี่ขอลงโทษอันนี้ให้ใครมอบดีกว่าให้พี่เต้ย
เต้ยมอบ
กล้องนี้ด้วยค่ะ
น่ารัก
น่ารักพี่เต้ยน่ารัก โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราคุยกับพี่หน่องต่ออีกอย่างหนึ่งก็สงสัยมาก พอมาถามถึงเรื่องนี้ค่ะพอ ในการ casting พี่หน่องได้เต้ยทำไมถึงต้องเป็นที่คำพรคะอยากรู้มากๆเลยค่ะ
ค่ะมีแฟนคลับถามด้วยจริงๆอันนี้อยากรู้
จริงแล้วใน8เรื่องเนี่ยนะคะ character เขาไม่เหมือนกันเลย
ครับ
แล้วก็น้องเชียร์เนี่ยจริงๆแล้ว เรา มีความรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็อยากได้มาร่วมงานอยู่แล้วและใน8เรื่องเนี่ยน้องเชียร์เนี่ยเหมาะกับคุณออยมากที่สุด ค่ะแล้วก็เป็นได้ดังที่วางเอาไว้แล้วก็ดีใจมากที่มาคู่กับน้องเต้ยแล้วก็เป็นคู่ที่ต้องเรียกว่าเคมีดีมากๆค่ะออกมาโอ้โหเปิดมาก็ฮาเลย จริงๆแล้วเป็นซีนที่การพบกันของพระเอกกับนางเอกเนี่ยที่เราประทับใจมากการพบกันที่ไหนคะ
อ่า
ที่ไหน
ลิฟต์
โอ้ยเก่ง
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะเพราะว่าน้องเชียร์เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ต้องบอกว่าสงสารน้องนะเพราะเรื่องนี้มันเหนื่อยมาก เปิดมาก็วิ่งกันแบบตับแลบนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะวิ่งด้วยแล้วเป็นเทควันโดแล้วมีอันนึงเจ็บจริงด้วยนะแบบ คอนแทคหลุดเลยใช่เทควันโดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าโดนคนของจริง
ตายแล้ว
ใช่ค่ะเจ็บจริงแล้วก็สงสารเรียกว่าสะบักสะบอมแต่น้องเต้ยก็รับบทหนักนะอุ้มหลายซีนเนาะ
ครับ อุ้มทั้งอุ้มทั้งแบกเลยครับแต่ก็ไหวอยู่แล้วครับแค่นี้สบาย
ที่หนักนี่คือเชียร์หนัก
พี่เชียร์เขาเบาอยู่แล้วครับ
อ้าว
เขาจะหนักใจ
เอาถามแฟนคลับดีกว่าเข้ากันไหมเชียร์เต้ย เดี๋ยวนี้เขารวมบ้านกันแล้วนะ
อ๋อใช่
เขารวมบ้านกันเรียบร้อย
เขามีแฮชแท็กอะไรนะแฮชแท็กดังๆอ่ะ
มีอัดออยด้วยอัดออย
ด้วยค่ะ
แล้วเขา
แต่นี่ฉันไปดูมานะพี่เดี่ยวที่รายการรีวิวบันเทิง
พี่คำพง
ที่เขาถามเรื่องว่าลำบากไม่ลำบาก
เดี๋ยวเอานกสีเหลืองปิดนั่นคือนกเลยนะ
เรื่องลำบากไม่ลำบากอ่ะ
คือถามโยนไปให้เต้ยเลยนะ
คือยังไงลำบากไม่ลำบาก
ลำบากไม่ลำบาก
ก็ไม่ลำบากนะครับ
แล้วกับพี่เดี่ยวลำบากหรือรำคาญครับ
ก็อย่าโยนมาทางนี้สิคะ
โอเค
นี่ครับน้องจี
ไม่ลำบาก
พี่โยนสิ่งนี้มาให้ผมเลยเหรอครับ
เหมือนจีอยากตอบไงเมื่อกี้
เอ้ยเหรอครับ
หม่ำไม่หม่ำหม่ำไม่หม่ำนะ
โอเค ถ้างั้นเราไปที่อีกคู่หนึ่งบ้างดีกว่า คู่นี้ก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่คู่นี้
นอกจากคู่ของพระนางแล้วนะคะ ก็ยังมีคู่อีกคู่หนึ่งที่จะเป็นคู่รองลงมา
คู่รองใช่
ก็คือเป็นน้องมารีน่ากับ
มุ้งมิ้งมากมุ้งมิ้ง
มุ้งมิงน้องมารีน่ากับป๊อปนะคะ
หวาน
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้คู่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่
อ่า
ทำไมคุณหวานขนาดนี้
ป๊อบ
เออคุณหวานหวาน
ก็
รอเลย
ค่ะก็จะเป็นรักแบบ กุ๊กกิ๊กแอบชอบอะไรอย่างนี้ซึ่งด้วยความฉลาดของบัวก็จะไม่รู้อะไรเหมือนเดิม <laughs> ก็ต้องถามพี่ค่ะว่ารู้สึกยังไงคะที่ตอนนี้เนี่ยบัวก็ได้โสดแล้วอะนะคะ
เออเอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิคุณป๊อปคะ
ค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงต่อ
อ่า
ก็แอบรักมานานแล้วก็ต้องทำต่อไปนะครับ
อย่ามองหน้าพี่สิ
สำหรับชาลี
ผิดใช่ป่ะผิดอ๋อ พี่จะแบบ ชอบปาดหน้าพี่ อ่ะต่อค่ะ
ก็ เห็นน้องบัวโสดนี้ผมก็ดีใจครับแล้วก็ ชาลีก็คงต้อง
ชาลีชาลี
ทำต่อไปนะครับความรักที่ตั้งใจมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
คืนนี้ค่ะ
ครับผมคืนนี้ 2 ทุ่มครับ
คืนนี้แบบว่าได้เผยความในใจไหม
ต้องลุ้นเอาเองครับว่าเป็นยังไง
แต่เรื่องนี้นะดูเนี่ยลุ้นตลอด
แต่จริงๆน้องว่าไม่ยากนะ
ต้องลุ้นใช่
เพราะว่าพี่เขา spoil เต็มที่เลยนะ พี่เขา spoil เพื่อนเขาเต็มที่เลยนะเรื่องเนี้ย
ก็
เห็นไหมล่ะ
ต้องดูว่าน้องบัวเขาจะยอมรับผมด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกัน
อย่างนี้พิสูจน์ความรักค่ะ น้องบัวชอบอะไร เอาสิเนี่ยฉัน list มานี่5ข้อ4ข้อเนี่ย น้องบัวชอบอะไรเธอจำได้ไหม
ชอบดูหนังแนวโรแมนติกครับ
เออ
แอบ ถูกป่ะถูกป่ะ ถูกนักเขียนที่ชื่นชอบ
สเปนเซอร์จอห์นสัน
ตอนเด็กๆชอบกินอะไร
ชอบกินตาปลาทูครับ
ทำไมถึงชอบ
ก็ เพราะว่าโดนอัดหลอกไงครับว่าถ้ากินตาปลาทูเนี่ยเราจะสามารถมองทะลุกำแพงได้
ทุกวันนี้
อุ้ยเปย์จริงๆนะ
ทุกวันนี้ทะลุกินทุกวันเลย กินหัวปลาทูด้วย
อุ้ยเขาเป๊ะจริงๆนะพี่เดี่ยวเขาเป๊ะจริงๆ
เป๊ะเห็นไหมล่ะ
อืม
นี่เห็นไหมสุดท้ายอ่านหนังสือแนวอะไร
แนวอะ
เอาสิเธอถ่ายเสร็จมาเป็นปีแล้วนะ
แนวอะไรเหรอ
อะไรแนวอะไร
แนว
แนวอะไรถ้าตอบไม่ได้นะคืนนี้ฉันไม่ให้ พี่อาจบอกเอาบัวเก็บกลับบ้านเลย
แนว ผมคุ้นๆเนี่ยกำลังสับสนอยู่เนี่ย
มีใครทราบไหมคะ
มีใครทราบไหม
ใครตอบได้บ้าง
ช่วยพี่ป๊อปหน่อยช่วยพี่ป๊อปหน่อย
ช่วยพี่ป๊อปนะช่วยพี่ป๊อปพี่ป๊อปให้อีกF3แจกค่ะ
อย่างนี้ให้ยังไงล่ะพี่เดี่ยวเขาตอบกันทุกคนเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จิตตวิทยาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
น้องหมิวค่ะน้องหมิว
เห็นไหมล่ะ น้องหมิวแฟนคลับตัวจริง
น้องหมิวแฟนคลับตัวจริง
เชิญค่ะพี่ป๊อปพี่ป๊อปเลยค่ะ
มารับกับพี่ป๊อปเลยค่ะ
F3 แจกอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้
แจกเยอะมากเพราะว่าเราเอามาเยอะมากเราเอามาประมาณ300กว่าแผ่นได้วันนี้ นะคะทุกคนจะได้วันนี้
นะคะ อ่ะคนใกล้ตัวคุณ
โอเคถึงคำถามที่ฉันเต็มใจจะถามแล้ว เพราะว่าฉันทีมใหม่ โอเคถามจีนิดนึงคือเนี่ยเรื่องนี้เรามาเล่นเรียกได้ว่าแบบ เป็นคนไม่ดีแบบโดยสมบูรณ์แบบเลยเอาจริงๆ
คนเลวเธอเป็นคนเลว
เหรอฉันพูดอย่างนั้นได้เลยเหรอ เอาเป็นคนไม่ดีโดยสมบูรณ์แบบเลยเราแบบ มัน improvise เรายังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วก่อนที่เล่นเรื่องนี้ครับผม คือต้องบอกแล้วผมเป็นคนเรียบร้อยมากแล้วก็พูดไม่เก่งเลยครับ
จริงป่ะจริงป่ะ
จริงๆครับ อย่างมารีน่าเนี่ยบัวเนี่ยจะรู้จักผมก่อนที่จะเปิดกล้องเรื่องนี้ครับก็คือแบบนั่งเฉยๆนั่งกันเป็นชั่วโมงเนี่ยบางทีเงียบ ปล่อยให้เสียงสายลมพัดผ่าน
อุ้ยตาย ตายแล้วศิลปินมาก
แต่หลังจากปิดกล้องเรื่องนี้ หลังจากปิดกล้องเรื่องนี้ผมก็เปลี่ยนไป ก็คือใครอยู่ข้างผมเนี่ยก็จะไม่ได้สัมผัสความเงียบอีกแล้วครับก็คือจะพูดไม่หยุดเลยทีนี้
ตาย เลิศชอบเธอเป็นตัวร้ายที่มุ้งมิ้งที่สุดตั้งแต่ที่พี่ดูมา คือเวลาพี่ดูอะไรพี่จะอินไงแล้วก็จะเกลียดมันแต่แบบตัวร้ายวันนี้พี่รักอ่ะ จริงๆอะเวลา
จริงถามน้องนะน้องอยากโอนตังค์ให้เดี๋ยวนี้เลยแบบโอน
สายเปย์
โอนตังค์ดูแล้วน่ารัก
สายเปย์
สายเปย์
เดี๋ยวได้ข่าวว่าเงินมาถึงสิ้นเดือนปุ๊บไม่มีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยืมตังค์เลยค่ะ
อ่ะงั้นเรามาดูอีกคนหนึ่งพี่น้องค่ะพี่เต้ยอยากรู้จริง จูบจริง อันเนี้ย
อันนี้มันจำเป็นถึงขนาดต้องจูบจริง
ใช่มันขนาดนี้เลยเหรอ
ถามพี่น้อง
พี่น้องก่อนดีกว่าพี่น้องก่อนพี่ใครดีไซน์อันนี้ออกมาให้เขาพี่น้อง
น่าจะบทครับ มันเป็นไปตามบทครับ
อ่ะเราแบบหลอกกันไม่ได้เหรอมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็เป็นการแสดงนะคะแบบว่าเนื่องจากว่าน้องเขา ทำให้ทุกคนฟิน
ใช่ครับด้วยความเป็นสปิริตของนักแสดงทางของพี่เชียร์
ค่ะ
แล้วก็ตัวผมเองก็ถ้าพี่เชียร์โอเคผมก็โอเคเหมือนกัน
โอเคโอเคได้หมดเลยแต่จริงๆว่าเผลอไม่ใช่ inner หรือเปล่าก็ไม่รู้ inner จริงหรือเปล่า
เป็นตัวละครครับณ moment นั้นเราต้องเชื่อว่าเขาเป็นออยเขาก็ต้องเชื่อว่าเราเป็นอัดเราถึงจะ จูบแบบด้วยความรักที่บริสุทธิ์ได้จริง
คุณอาจคะถามหน่อยอันนี้ถามแทนแฟนคลับ
ๆครับ
ปากพี่เชียร์ นุ่มนิ่มไหมคะ
ก็ยังจำไม่ลืมเลยครับ
เสียดายพี่เชียร์ไม่มา
เขินมากเลย
ทำไมคะ
พี่เชียร์คงไม่กล้าพูดแบบนี้
เดี๋ยว ในหม่ำโดนตะบีบคอใช่ไหมคะ
ทำมีแต่โดนบีบคอ
ทำไมเนี่ยเรา
ทำไมหม่ำไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยหรอ วิแต่วันนี้แบบว่าสนุกมาก นะครับ คืนนี้ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่า เราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าห้ามพลาด
ครับ
เรื่องซ่อนรักกามเทพกี่โมงคะ
ดูไหม
ไม่ครึ่งล่ะ ฉันให้กลับไปบ้านตั้งแต่2 ทุ่ม เปิดค้างไว้ดูลุงตู่ก่อน ดูลุงตู่ไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวเธอจะเปลี่ยนช่องไงลืม พอลุงตู่ปุ๊บซ่อนรักกามเทพมาเลย ลุ้นกันนะครับ ก็อยากให้พี่หน่อง
ซ่อนรักกามเทพมาก่อนนะครับ แล้วค่อยลุงตู่
ใช่ไหมแล้วลุงตู่ก็มาขั้นเรา
ลุงตู่มาสองทุ่มครึ่งครับ
ลุงตู่ใจร้าย
พี่เดียว
ตายอ่ะ ไปไม่เป็นแล้วอ่ะก้าวต่อเลยลูก
แล้วก็ยังไงอยากให้ทีมนักแสดงฝาก
ใช่
ละครในวันนี้ด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นคืนนี้
เรา
สุดท้าย
เราต้องสัญญาดีไหมเราให้คำมั่นสัญญากัน กับแฟนคลับว่าวันนี้กลับไปจากกิจกรรม F3 Live Meet and Greet แล้ว ไปทำอะไรกัน
เรื่องอะไร
น่ารักมากชื่นใจ
หนักแน่น
แต่ถ้าจะรู้ไปพร้อมกันต้องดูสดเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะวันนี้
สองทุ่มครับสองทุ่มครับสองทุ่มตรงนะครับทาง
สองทุ่มใช่ไหมสองทุ่มนะ
แล้วก็อยากให้ดูถึงไตเติ้ลท้ายนะคะ เพราะว่า พี่โตโน่ของเรา จะมา รับไม้ต่อจากคุณอัดค่ะ แล้วคุณอัดจะ คือต้องดูถึงฉากสุดท้ายเพราะว่าเขาน่ารักมากค่ะ แล้วขนาดเราดูไปยิ้มไปนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเป็นการปิดตัวที่สวยงามมาก แล้วก็ ก็อยากให้แฟนๆนะคะ ติดตามวันนี้แล้วก็ให้รักตัวละครตัวทั้งอัดนะคะออยนะคะเนี่ยค่ะ ข้างๆเรามี5คนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เป็นกำลังใจพวกเราทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ก็ต่อไปวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องอะไรคะเรื่องที่6
กามเทพซ้อนกล
เก่งมากค่ะเดี๋ยวพี่
อันนี้เปลี่ยนแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้ พระเอกพูดดีกว่าค่ะน้องอัดพูดนิดนึง
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับดำเนินมาถึงช่วงท้ายเรื่องซ่อนรักกามเทพแล้วนะครับ ผมหวังว่าทุกคนที่ได้ดูก็คงต้องรักตัวละครในทุกๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม่ำตัวอัดเองแล้วก็ตัวบัวแล้วก็ตัวชาลีนะครับ แล้วก็ตัวออยด้วย ยังไงทุกคนก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากให้กำลังใจในช่วงท้ายนี้ด้วยนะครับ ว่าอาจจะเอาชนะใจคุณแม่กับคุณยายออยด้วยวิธีอะไรยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับในซ่อนรักกามเทพครับ
พี่อาจขาดาวตกอีกไหม
อะไรนะครับ
จะมีดาวตกไหม
อันนี้ไม่มีดาวตกฮะไปนอนนับดาวในบนเตียงฮะ
ชอบอะชอบดาวตกเดี๋ยวกลับไปบ้านนี่ตัดกระดาษเลย
โอเค
ดาวตกดาวตกคนเดียว
มาถึง ทีม
หม่ำไม่หม่
ครับ
ำหวังว่าคงจะเห็นหม่ำต่อไป
ครับก็รอแหกคุกอยู่เหมือนกันครับ
เฮ้ย
จริงๆแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของผมครับ แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าตัวผมเองก็ผูกพันกับเรื่องนี้มากๆพอสมควรครับ เพราะว่าก็ทำการบ้านเยอะ แล้วก็ นึกเป็นหม่ำคิดเป็นหม่ำครับ แล้วก็ระหว่างที่อยู่ที่กองเนี่ยก็ได้ ใช้เวลากับพี่เต้ยพี่เชียร์มารีน่าแล้วก็พี่ป๊อปครับก็ผูกพันครับแล้วก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆ ที่ทุกคนรู้สึกต่อละครเราก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆนี้ไปให้ครับแล้วก็อยากจะบอกว่า บางครั้งเนี่ย ที่ทุกคนว่าผมรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า ใช่รู้สึกดีใจมากเพราะว่าถือว่าทุกคนสนุกกับละครครับ แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีความสุขเวลาโดนด่ามาก่อน
ซาดิสแนวซาดิสเล็ก
ก็ขอบคุณมากครับ
คุณหม่ำคะ
ครับ
แล้วคุณหม่ำไม่คิดที่จะแหกคุกออกมาไปอยู่เรื่องหน้าบ้างเหรอ
อันนี้ก็ไม่แน่
ซ้อนกลนะ
อ๋อ
เนาะแนะนำค่ะแนะนำคุณหม่ำ
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจกันมาโดยตลอดครับ
ค่ะน้องบัวค่ะ
ค่ะก็ จริงๆก็ยังไม่อยากให้ละครเรื่องนี้จบเลยนะคะ
อยากให้ต่ออยากให้ต่อใช่ไหมโอ้
แต่เรื่องซ้อนกลนะคะก็สนุกเหมือนกัน แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ดูคลายเครียดนะคะ ตลก แต่ว่าตอนสุดท้ายนี่อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆนะคะ เพราะว่านอกจากเรื่องความตลกแล้วนี่มันยังมีเรื่องของครอบครัวอยู่ด้วย ซึ่งอยากจะสอนทุกคนได้อีก มีแง่คิดหลายๆอย่างแล้วก็ ใจหายนะคะ <laughs> ใจหายเรื่องว่า ละครจะจบแล้วแล้วตัวละครของเราดำเนินมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คู่ของพี่เต้ยพี่เชียร์ต่อด้วยนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าความรักของเขาจะลงเอยยังไงค่ะ
ค่ะคุณชาลีค่ะคุณชาลี
ก็ขอฝากด้วยนะครับ เรื่องนี้พวกเราก็ตั้งใจกันทำงานอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็มีความอบอุ่นมีความรู้สึกดีๆกันในกองเหมือนที่น้องจีว่านะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องด้วยนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ช่องสามขอบคุณพี่เต้ยขอบคุณนักแสดงทุกคนที่เชียร์นะครับขอบคุณน้องมารีน่าด้วยครับ ที่ทุกคนก็พยายามช่วยเหลือกันให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจยังไงคืนนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับซ่อนรักกามเทพคืนสุดท้าย ฟินกันแน่ๆครับผมครับขอบคุณครับ
น่ารัก ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพอเสร็จนี้เสร็จปุ๊บทุกคนก็จะกลับบ้านไปดูซ่อนรักกามเทพแน่นอน แต่ถ้าใคร รถติดหรืออะไรยังไงเราสามารถโหลดแอปพลิเคชัน 3 Live พิมพ์ว่า 3 Live LIFE ได้เลยนะคะ เราสามารถ
อยู่ที่ไหน
ชมสดอยู่ที่ไหนในโลกอยู่บนภูเขาในน้ำใต้ดินอะไรอยู่ได้หมด
เดี๋ยวค่ะใต้น้ำคงจะไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะคะไม่เป็นไรก็ไปดูที่บ้านกันได้ก็
ใช่ออนไลน์สดกัน
ในอะไร ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้ค่ะ
ครับ ครับในโอกาสนี้ขอบคุณพี่หน่องมากเลยนะครับ และเดี๋ยวเราก็เชิญพี่หน่องร่วมกิจกรรมกับเราเหมือนเดิม แต่ให้พี่หน่องพักผ่อน
พี่หน่องพัก
ได้ค่ะ
แต่เราจะขอกัน เก็บคนของเราเอาไว้
เก็บคนของเราใช้คำว่าคนของเรา
อุ้ยของฉันหมดเลยเนี่ย
อุ้ยตายละ
เดี๋ยว น้องมารีน่า
ยกเว้นหนูใช่ไหมคะ
อยู่น่ากลัวเลย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันฟุ้งฟิ้งมากเบาๆ
งั้นเชิญทุกคนยืนหน่อยละกันเนาะ